หลักๆจุดสำคัญที่สุดเลย คนมาซื้อ กับผมนะ เพราะอะไรนะครับ หลักๆเลยนอกจากไมล์แท้นอกจากเช็คระยะตามกำหนดนะ เรื่องของราคานะครับ เรื่องของราคาที่ต่ำกว่าตลาดนะ การันตีนะ ราคาต่ำกว่าตลาด ถูกกว่าเต็นท์เอางี้เต็นท์สามารถซื้อที่เราไปขายต่อได้ ปี สิบเก้า เนี่ย ราคาโปรโมชั่นจะอยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน ปี ยี่สิบ เกียร์ธรรมดา ราคาจะอยู่ที่ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท นอกจากเช็คระยะนะ เรื่องของการ maintenance อื่นๆนะครับ อ่ะ ผมสุ่มเลยนะ ปียาง อ่ะ ปี ยี่สิบสี่ เห็นไหม รถ หก ปีนะครับ ปี ยี่สิบสี่ ยางปี ยี่สิบสี่ คือเขาไม่ใช่ดูแลแค่เครื่องยนต์นะ จุดไหนที่มันต้อง maintenance นะครับ ต้องเปลี่ยนนะ เขาก็ เปลี่ยนนะ เพราะฉะนั้นพี่ๆเอาไปใช้งานต่อเนี่ย คือ เอาไปใช้งานได้เลย สบายใจนะครับในจะเป็น สามสามสาม เบาะพิพัฒน์พงศ์นะครับ แบบนี้นะ ก็ เบาะเนียนๆตึงๆ ทุกคันเลยนะครับ อย่างคันนี้ไมล์ เก้าหมื่นเจ็ดพัน นะ ลำดับที่หนึ่งเป็น Arcane Capital นะครับ อ่า ลำดับต่อไปก็คือเป็นชื่อพี่ๆเลย เสียภาษีมี คือภาษีเนี่ย เราจะต่อให้นะครับ ให้เกินที่พี่เอาไปใช้งานต่อได้เลยนะ แต่พี่ๆไม่ต้องมาดูอย่างนี้หรอกนะ ไม่ต้องเลยนะ มาซื้อรถกับผมคือรายงานให้ตามสภาพจริง พี่ๆไม่จำเป็นต้องดูรถเป็นก็มาซื้อที่นี่ได้ สวัสดีครับ ผม Big Car RDD นะครับ วันนี้มีรถเข้าใหม่กว่า ห้าหกร้อย คันเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวมาติดตามกันนะครับว่ามีรุ่นไหนที่เข้ามานะครับ ใครสนใจก็ดูคลิปนี้ให้จบนะครับ ก่อนจะไปรับชมก็ฝากกดติดตามนะครับ แล้วก็กดไลค์ให้คลิปผมด้วยนะครับ ขอสัก สิบ ไลค์พอนะครับ โอเค ก็ไปดูกันนะสำหรับ ทั้งหมดนี่ที่เห็นนะครับ เพิ่งเติมใหม่สดๆนะ เออวันนี้ ทั้งหมดเลยนะครับ ราคาส่วนใหญ่ยังไม่ออกนะ แต่ผมพามาชมก่อนนะครับ พามาชมก่อนนะ ซึ่งต้องบอกว่าอ่ะอย่างรถตู้นี้นะครับ จะมีทั้งหมด เก้าสิบสอง คันนะ ส่วนใหญ่ ทั้งหมดจะเป็นเกียร์ธรรมดานะครับ มีออโต้ปะปายนะครับ ใครหาออโต้อยู่ต้องรีบนะครับ ต้องรีบเท่านั้นนะ ต้องติดต่อกันมาก่อนนะครับ โทรหาผมนะครับ แต่ยังไม่เข้ามานะวันนี้ แต่เกียร์ธรรมดานะครับ มาเยอะแล้วนะครับ ราคาจะออกอีก สองสาม วันนี้นะครับ ถ้าใครที่ต้องการ สำหรับ commuter นะครับ โทรมาเลยนะครับ ราคาเนี่ยโปรโมชั่นด้วยนะครับสำหรับ เกียร์ธรรมดามันมีทั้งปี สิบเก้า และปี ยี่สิบ ปี สิบเก้า เนี่ยราคาโปรโมชั่นจะอยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน ส่วน ปี ยี่สิบ เกียร์ธรรมดา ราคาจะอยู่ที่ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะ ไม่น้อยไม่เยอะสภาพเป็นยังไงมาดูกันนะครับ คือมาเยอะอย่างนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าพี่จะรอ รอเข้ามาเมื่อไหร่ก็ได้นะผมจะบอกว่ารถนะครับไปได้ตลอดไปได้ทุกวันนะครับคนสนใจเยอะมากเพราะว่าที่นี่เนี่ยเริ่มจริงๆตลาดเนี่ยรถเริ่มขาดแล้วนะสำหรับรถตู้แต่ว่าเรายังมีอีกเยอะครับเรายังมีเยอะตลอดถึงสิ้นปีนะครับเราไม่ขาดนะแล้วก็ ถ้าพี่มาก่อนพี่ก็จะได้เลือกสภาพก่อนไมล์ก่อนนะอ่าราคาดีๆไปก่อนแต่ถ้าพี่มาทีหลังก็ เลือกที่ มันลดไปจากตรงนั้นนะก็ประมาณนี้อยากให้รีบๆมานะครับ ราคาอย่างที่บอกราคาอย่างที่แจ้งนะครับก็มาดูกันมาเลือกกันอ่ะพาดูชมตัวอย่างกันนะครับกับรถตู้อ่ะมีขึ้นอย่างนี้นะครับคือยังไม่ได้ตรวจรถนะราคาก็เลยยังไม่ออกนะครับ อ่ะ เกียร์ธรรมดานะครับ คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดา อย่างคันนี้ไม่เก้าหมื่นเจ็ดพันนะ รอบคันสวยๆเดี๋ยวผม ลอกสติกเกอร์ออกให้นะครับที่เป็นหน่วยงานเก่านะเออมาพามาชมนิดนึงนะครับ อ่าส่วนใหญ่รถตู้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะไม่มีชนหนักนะครับแต่คันไหนมีชนผมแจ้งตามตรงเช่นเคยนะซื้อรถที่นี่สบายใจได้ครับซื้อรถกับผมสบายใจได้นะก็ อันนี้เนี่ย สภาพถือว่าถือว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะ สวยนะครับไม่มีชนนะครับดูจากภายนอกยังไม่ได้ล้างนะครับถ้าทำการล้างขัดเครื่องมีสวยเลยเอาไปใช้งานได้อ่ะเดี๋ยวลองดูภายในกันก่อนแล้วกันครับ ส่วนใหญ่แล้วนะครับ ภายในเนี่ยแคบนิดนึงนะ ภายในจะเป็นสามสามสามเบาะพิพัฒน์พงศ์นะครับแบบนี้นะ ก็ เบาะเนียนๆตึงๆ ทุกคันเลยนะครับ สวยมากนะก็เอาไปใช้งานต่อได้เลยใครที่จะเอาต้องการไปรับคนรับจ้างรับนักเรียนนะครับใช้งานในครอบครัวหรือเอาไปทำรถบ้านนะก็ติดต่อมานะครับอ่าไม่ก็มีหลักหมื่นนะ หลัก น้อยๆเลยนะ หรือว่าหลักแสนนะครับก็มีหมดนะสำหรับรถตู้นะไม่พอรถตู้ เก้าสิบสองคันไม่พอนะ ในส่วนที่เป็นสี่ประตูนะครับตัวเตี้ยเกียร์ธรรมดาเนี่ย อ่ะ ทั้งแถวเนี้ยนะครับทั้งแถวนี้เดี๋ยวลองมาชมสุ่มเลยนะสุ่มดูตัวอย่างผมเห็นล็อตนี้เข้ามานะครับต้องบอกว่าสวย สวยแบบ เกือบทุกคันเลยนะครับ คือสวยเกือบทุกคันเลยนะ แต่คันที่ไม่ไม่สวยคือหมายความว่าอาจจะมีชนมาบ้างนะอาจจะมีชนมาราคาก็อาจจะต่ำลงนะเพราะฉะนั้นอ่ะใครอยากหาราคาถูกก็อาจจะชนแล้วดูว่ารับได้ไหมนะครับอ่ะตัวอย่างหนึ่งคันนะผมขอ เปิด นิดนึง อ่า ครับ เกียร์ธรรมดาอ่ะสุ่มมาคันนี้ไม่สี่หมื่นหกเองนะผมมั่วๆมาเลยนะว่า ไม่ได้แบบว่าคัดมานะคือเปิดมาก็คือเจอไมล์สี่หมื่นหกนะไมล์น้อยก็มีนะครับไมล์สี่หมื่นไมล์ห้าหมื่นไมล์หกหมื่นไมล์แปดหมื่นนะครับมาก่อนเลือกก่อนนะครับ ส่วนราคาเนี่ยอ่ะเดี๋ยวดูปีรถก่อนนะครับดูปีรถก่อน เอกสารมีพร้อมนะครับรถ ทุกคันนะ อาคเนเป็นเจ้าของ อาคเนเป็นเจ้าของอ่ะปีสิบเก้าปีสิบเก้าก็อาจจะอยู่ที่ประมาณ สามแสน ปลายถึง สี่แสน ต้นนะครับ ในตัวของรุ่นนี้สี่ประตูนะสามปลายถึงสี่ต้นสี่กลางแล้วแต่ คันแล้วแต่ไมล์แล้วแต่สภาพนะครับอืมก็ ลำดับที่หนึ่งเป็นอาคเนแคปิตอลนะครับ อ่าลำดับต่อไปก็คือเป็นชื่อพี่ๆเลยเสียภาษีมีคือภาษีเนี่ยเราจะต่อให้นะครับ ให้เกินที่พี่เอาไปใช้งานต่อได้เลยนะครับอ่าส่วนประกันเราไม่ได้มีให้นะครับ ประกันตัวรถเนี่ยไม่ได้มีให้นะ
เปิดไมค์พี่
อ่าไม่ มันต้องเปิดประตูเพราะว่า มันต้องใช้กุญแจ นะไม่ไม่เมื่อกี้ไม่เห็นใช่ไหม โอเค อ่ะ ตากล้องบอกให้เปิดเลขไมล์ให้ดูหน่อย ครับ ส่วนใหญ่มาล็อตนี้ก็คือเกียร์ธรรมดาทั้งนั้น อ่ารอดูเลขไมล์กัน ไมล์สี่หมื่นหกพันหกร้อยแปดสิบห้าน้อยมากๆนะครับรถหกปีนะ รถหกปี แอร์เย็นเพลงเพราะแน่นอนนะส่วนเครื่องยนต์นะไปดูกันไหมดูกันสักนิดหนึ่งนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมเอาคืนที่เดิมก่อน เครื่องยนต์เราพวกนี้นะครับรถกลับมารถคืนมาเรายังไม่ทำความสะอาดนะ อ่ะแต่ให้ดูนะครับการที่เป็นรถเดิมๆกลับมาแบบนี้เนี่ย พี่ๆจะเห็นอะไรรู้ไหม จะเห็นในส่วนของน้ำมันไหลเยิ้มไหมนะครับอ่าพวกคราบอะไรเพราะมันยังไม่ได้ถูกการบิ้วนะครับคือเราจะไม่บิ้วด้วยบอกตรงนะครับ ถ้ารถ น้ำมันเยิ้มก็คือตามนั้นเราขายตามสภาพนะครับราคาก็อาจจะ drop มาหรือยังไงนะครับหรือไปซ่อม เพิ่มเติมได้นะแต่คอนเซปต์เราก็คือพี่จะได้เห็นสภาพจริงนะครับอ่าแล้วดูอย่างนี้ก็ มั่นใจได้เลยนะ ไม่มีน้ำมันเยิ้มนะอ่ะเขาดูตรงไหนกันอ่ะอย่างนี้นะครับ เขาดูน็อตกันนะ น็อตเดิมๆนะคันนี้สวยนะครับคันนี้สวยนะตรงนี้ ซิลิโคนจิกได้นะครับอ่านิ่มๆนะครับ กาบข้างนะดูว่าโดนไหมนะครับก็จะมีน็อตอย่างนี้นะครับใสๆไม่มีการขันนะครับแล้วก็อ่ะด้านข้างจะมีเหรียญสติ๊กเกอร์เหรียญบาทนะครับแล้วก็จะมี แอล ดับเบิลยู นะครับอยู่ข้างซ้ายอย่างนี้เขียนในกล้องเห็นไหม อ่ะ คานเดิมๆนะเผื่อใครเล็งไว้ก่อนราคาออกนะครับ คานเดิมๆนะไม่เงานะครับคือเดิมนะเออถ้าทำมามันจะรู้นะครับอ่ะอีกฝั่งหนึ่งนะน็อตเดิมเหมือนกันนะครับน็อตเดิมเหมือนกันนะให้ดูกันนะเดิมไม่เดิมสวยๆอ่ะกาบข้างนะ แก้มข้างมีสติกเกอร์เหรียญบาทนะคมๆแบบนี้น็อตเดิมนะครับแล้วก็มีสติกเกอร์มี Toyota โลโก้ Toyota มี อาร์ ดับเบิลยู เขียนแบบนี้นะครับ ส่องเห็นไหม อ่า อ่ะประมาณนี้ดูรถอ่ะดูตรงไหนได้อีกนะว่าสวยไม่สวยนะผมพามาเสริมเสริมนิดนึงเป็นความรู้นะอ่ะจากกล้องเดินมาก่อน เสริมเป็นความรู้เพิ่มเติมนะครับ แต่พี่ๆไม่ต้องมาดูอย่างนี้หรอกนะไม่ต้องเลยนะมาซื้อรถกับผมคือรายงานให้ตามสภาพจริงนะ เออไม่ต้องเสียเวลานะครับไว้ใจได้นะเม็ดอาร์คนะครับ ยังอยู่นะ เม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับเขาก็ดูกันสี่ประตูเลยนะประมาณนี้นะครับอ่าดูน็อตตรง ข้างประตูนะครับเอ่อดู ในส่วนของ ตัว คันเบรกนะ ก้านเบรกก้าน คลัตช์นะครับที่มันจะ ดูว่ามีสนิมไหมนะครับอ่าดูอะไรได้อีกดูช่วงล่างนะครับก้มดูได้เลยนะครับอ่ามีสนิมไหมอะไรอย่างนี้ก็ จับตรงนี้ก็ดูได้อีกนะครับอ่ามันจะสักๆมันจะไม่เดิมนะครับ อ่าอันนี้ก็เดิมๆเลยนะคันนี้เดิมจริงนะครับสวยเลยนะไมล์แท้ด้วยนะครับคอนเซปต์ของเรานะครับไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ไม่มีการกอไมล์แม้แต่คันเดียวนะไม่จำเป็นต้องกอนะครับ ไมล์สองแสนสามแสนเราก็ขายตามนั้นนะอ่ารถเยอะจริงๆนะแถมรถเยอะด้วยนะ อ่าเดือนนี้กว่าร้อยคันสำหรับสี่ประตูเกียร์ธรรมดาใครหารีบๆนะครับรีบๆเดี๋ยวรอราคาเปิดไกด์ไว้ให้ ไกด์ไว้ให้นะครับอย่างที่บอกนะก็คือ อ่า สามแสนปลายถึงสี่แสนต้นๆนะครับสามแสนปลายถึงสี่แสนต้นๆอ่าอาจจะมีกลางมาบางคันนะครับ อ่ะผมทำกลับให้เหมือนเดิมนะเพราะว่าพี่ๆเขาจะ ตรวจรถก่อนนะครับตรวจรถเนี่ย เขาจะรายงานสภาพนะครับให้ผมนะผมจะรู้ทุกคันนะเพราะฉะนั้นเนี่ย การที่รู้สภาพแล้วนะครับผมก็จะมาบอกพี่ๆตามตรงตามจริงนะพี่ๆไม่จำเป็นต้องดูรถเป็นก็มาซื้อที่นี่ได้นะครับอ่านี่ก็ฝ่ายที่ตรวจเช็คอะไรต่างๆนะครับอาจจะลองขับอาจจะ ดูอะไรรอบคันมีชนไหมนะครับ อ่า คลัตช์เป็นยังไงเครื่องยนต์เป็นไงมีเสียงผิดปกติไหมนะครับก็ ตรวจเช็คอย่างละเอียดนะครับแล้วก็ มาตั้งราคานะอ่าคลิปนี้เนี่ยใคร หวังที่จะดูราคานะ ผมจะบอกงี้นะ ราคามีบางคันที่ ยังพอเปิดมาแล้วนะ แต่ผมอยากให้มารู้จักกันนะครับ เพราะฉะนั้นโทรมาโทรมาคุยกันนะครับ พี่ๆที่จะซื้อรถมือสองเนี่ย มาซื้อกับอาคเนคอนเซปต์คือไมล์แท้ เช็คระยะตามกำหนดนะ ทุกคันเนี่ยระหว่างที่ใช้มาเนี่ยจะเช็คระยะนะตามกำหนด ไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวสุ่มดูยางปียางแล้วกันนะ สุ่มดูปียางนะ นอกจากเช็คระยะนะ เรื่องของการ maintenance อื่นๆนะครับ อ่ะผมสุ่มเลยนะ ปียางอ่ะปียี่สิบสี่เห็นไหม รถหกปีนะครับ ปียี่สิบสี่ยางปียี่สิบสี่คือเขาไม่ใช่ดูแลแค่เครื่องยนต์นะ จุดไหนที่มันต้อง maintenance นะครับ ต้องเปลี่ยนนะเขาก็ เปลี่ยนนะ เพราะฉะนั้นพี่ๆเอาไปใช้งานต่อเนี่ยคือ เอาไปใช้งานได้เลย สบายใจนะครับ สบายใจในการขับต่อแล้วก็บางคันนะ เผลอๆเพิ่งเข้าศูนย์มา แล้วก็เอามาคืนเลย เพราะฉะนั้นขับได้อีกหมื่นโลก็ก็มีก็มีนะครับอ่าบางคันอาจจะ เข้ามาแล้วขับไปสักพันสองพันโลแล้วก็มาคืนเรานะเพราะหมดสัญญานะครับ ก็มาคืนแล้วก็อาจจะขับพี่ก็ไปขับอีก แปดพัน ก็ค่อยเปลี่ยนนะ ประมาณนี้คือต้องบอกว่านี่คือข้อดีแล้วคือ จุด ศูนย์รวมรถที่เยอะที่สุดนะ พี่ๆจะไปหารถร้อยคัน ทั้ง รถตู้หรือว่าจะเป็นรถสี่ประตูแบบเนี้ย พี่ไปไม่เกิน ไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ เต็นท์นะ ถ้าจะมีรถให้เลือกแบบนี้ แล้วก็ จำนวนเยอะแบบนี้ ยี่สิบ เต็นท์แน่นอนนะ สองแถวนี้ไม่ไม่ได้ มีแค่นี้นะ ทั้งลานนะพี่ๆทั้งลานนะ แล้วยังเข้าไม่หมดนะครับ ลานนี้จอดได้ประมาณ หกร้อย คันนะ เรามีสาขาอีกที่หนึ่งที่จอดรถได้ก็คือเทพารักษ์นะครับ ก็แน่นแล้วเหมือนกันนะ แต่ยังเติมเข้ามาใหม่นะครับ ก็หลักๆจุดสำคัญที่สุดเลย คนมาซื้อ กับผมนะ เพราะอะไรนะครับ หลักๆเลยนอกจากไมล์แท้ นอกจากเช็คระยะตามกำหนดนะ เรื่องของราคานะครับ เรื่องของราคาที่ต่ำกว่าตลาดนะ การันตีนะ ราคาต่ำกว่าตลาด ถูกกว่าเต็นท์เอางี้ เต็นท์สามารถซื้อที่เราไปขายต่อได้นะครับ เต็นท์สามารถซื้อที่เราไปขายต่อได้ เพราะฉะนั้น พี่ๆจะ มาซื้อไปใช้ ก็ได้ไม่มีปัญหา ซื้อสดไม่มีแวตอีกนะครับ ตั้งราคานี้คือราคานี้ไม่บวกแวตเพิ่ม ราคานี้รวมแวตแล้ว พี่จะซื้อนามบริษัทไปถอด ทำภาษีอะไรได้หมดนะ ราคานี้รวมแวตแล้ว บางที่ถ้าไปเจอนะครับ ก็คือ ราคาอาจจะตั้งเหมือนถูก แต่ บวกแวตไปอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อย่างรถตู้แวตถ้าคันละล้าน รถตู้ก็แวต เจ็ดหมื่น แล้วนะ ราคามันก็โดดไปนะ พี่ดูดีๆ ดูกันดีๆว่า อ่า ตั้งราคาอาจจะก้ำกึ่ง อาจจะถูกกับเรานิดนึง แต่เขามีแวตนะ อ่ะ เพราะฉะนั้น จะบอกว่า สาเหตุเนี่ยสาเหตุเหล่านี้คือทำให้รถเราขายหมดนะครับ ทุกเดือนนะทุกเดือนจริงๆนะอ่ะพาไปดูอีกนะครับ กลุ่มไหนที่มีอีกบ้างนะ เป็นพวกแคปนะครับ แคปเกียร์ธรรมดานะตัวเตี้ย แคป เกียร์ธรรมดายกสูงที่เป็นสี่คูณสี่นะ ก็มีนะอ่ะอันนี้อีกหนึ่งแถวนี่จอดล้นเกินมานี่แล้วนะครับจอดล้นมาแล้วอ่ะ อ่ะแคปเดี๋ยวผมพาไปดูแคปด้วยเกียร์ธรรมดานะมีทุกรูปแบบหัวเดี่ยวนะครับ แล้วก็สี่ประตูที่เป็น Rocco อ่า ไม่ใช่มีแค่กระบะด้วยนะครับ พวก รถเก๋ง รถเก๋งเล็ก Vios City นะครับ รถเก๋งกลาง Altis นะ Civic มาบางเดือนนะครับ แล้วก็ รถเก๋งใหญ่นะ Accord Camry นะมีหมดนะครับมีหมดทุกรุ่นนะ คลิปนี้ไม่ได้เจาะราคาแต่ไกด์ราคาว่าถูกกว่าอะอย่างเช่นคันนี้นะก็ราคา เจ็ดแสนหกหมื่นสองพัน นะเป็นรถปี ยี่สิบ นะครับไมล์ เก้าหมื่น กว่านะ ไมล์ เก้าหมื่น กว่านะก็ Rocco สองจุดแปด ขับสอง ตัวปีใหม่เลยปี ยี่สิบ นะครับมีแคลรี่บอยให้พร้อมสภาพสวยๆ เจ็ดแสนหกหมื่นสองพัน นะก็ไกด์ราคาไว้นะบางคัน นะ อย่างที่บอกพี่ๆอาจจะมองว่ามันสูงไปไหมมันเป็นปีใหม่แล้วมันเป็นตัวท็อปพี่ๆต้องดูอาจจะหลายๆด้านนะว่ามันคือเครื่องเท่าไหร่นะบางทียกสูงเหมือนกันนะ Rocco เหมือนกันแต่เป็น สองจุดสี่ ราคาต่างกันเยอะนะครับราคาต่างกันเยอะ บางทียกสูงเหมือนกันนะครับแต่ไม่ใช่ Rocco นะสเปคก็คือจะต่างกันเลยนะเป็น Prerunner ปกติหรือเป็นตัว E ตัวอะไรนะครับ ราคาแตกต่างกันเยอะนะครับเพราะฉะนั้นดูละเอียด เดี๋ยวผมแนะนำได้นะราคาเราไม่ได้ตั้งแรงนะครับที่เห็นว่า เจ็ดหกสองอะไรนี่ไม่ได้แรงนะโอเค อ่ะมาแคป ใครหาแคปอยู่นะตัวเตี้ยนะครับ มี มีเยอะมากเหมือนกันนะครับมีเยอะมากเหมือนกัน แล้วภาษีอย่างที่ผมบอกก็คือ ต่อ cover ให้พี่ๆนะเอาไปใช้งานได้เลยนะแล้วก็ซื้อรถที่นี่นะครับที่บอกไม่คือไม่มี แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถามว่าต้องซื้อสดอย่างเดียวหรอ ไฟแนนซ์มีพี่ไฟแนนซ์มีบริการนะครับ ไฟแนนซ์เนี่ยเราบริการทั่วประเทศไม่มีค่าดำเนินการใดๆทั้งสิ้นนะ แต่ว่า ในส่วนของไฟแนนซ์เนี่ยขออย่างเดียวนะครับขอประวัติดีนะครับแล้วก็ขอที่มีเอกสารหรืออาชีพชัดเจนนะครับ เอกสารไม่ว่าจะเป็นแสดงรายได้นะหรือว่ามีประกันสังคมอะไร ต่างๆเอามา ประกอบหลายๆอย่างก็จะผ่านง่าย ถ้าติดแบ็คลิสต์ยากไหมยาก แต่ทำได้ไหมก็เป็นไปได้ แต่พี่ต้องมีเอกสารชัดเจน อาชีพชัดเจนทำมานาน แล้วก็อาจจะ หก เดือนหลังเนี่ยไม่ได้ล่าช้าประมาณนี้ก็ทำได้มาคุยกันนะครับ อยากให้โทรคุยกันนะครับ ผมย้ำเสมอว่าอยากให้โทรคุยกัน เพราะว่ามันจะได้รู้เรื่องกว่านะใครที่พร้อมนะครับก็โทรมานะครับอ่ะไปกันต่ออีกนิดนึงนะครับ ไปกันต่ออีกนิดนึง เห็นที่ก้านปัดน้ำฝนยกขึ้นเนี่ยก็คือรถเพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆนะครับอ่ะสำหรับ แคป สี่คูณสี่ นะ ใครหาอยู่นะครับ ใครหาอยู่ มีเข้ามานะ เดือนนี้เพิ่มอีกน่าจะประมาณ สี่ คันนะ เป็นตัวมิดนะ ตัวปี ยี่สิบ ด้วยนะครับ ตัว สองจุดสี่ นะครับ สองจุดสี่ ก็ปี ยี่สิบเอ็ด เนี่ย ก็อยู่ที่ หกแสนสองพัน ถ้าปี ยี่สิบ ก็ถูกลงนะ อาจจะ ห้าแสนห้าหมื่น ประมาณนั้นก็ใครมองหาอยู่ สี่คูณสี่ แคป มาตากล้องมาทางนี้ เดี๋ยวรถถอย โอเค แล้วก็แคปอีกรุ่นหนึ่งนะครับ หกแสนสองพัน เหมือนกันนะครับ หกแสนสองพัน เหมือนกัน อันนี้จะเป็น สี่คูณสี่ คนละตัวกันกับเมื่อกี้นะครับ คนละตัวกันนะ ก็ราคาออกแล้ว คันนี้ หกแสนหนึ่งหมื่นสองพัน ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะ พวกรอยต่างๆนะครับ ที่มีการเฉี่ยวนะ ผมบอกพี่ๆไปแล้วต้นคลิปว่าเราจะมีเราจะให้เห็นสภาพจริงก่อนเคลม แล้วก็ที่มีวงๆอย่างเงี้ยนะครับ อ่ะ บางจุดอาจจะไม่มีวง แต่มันมีในใบเคลมนะ ถ้ามาดูรถผมก็จะดูให้มันมีจุดไหนจุดไหนจุดไหนนะ ผมก็จะบอกว่าจุดนี้เคลมครับ อ่ะ เคลมให้นะ ก็จบไปก็พวกนี้ก็จะไม่มีปัญหาอะไรนะครับ บิวเหมือนใหม่ คือเราจะไม่เหมือนทางเต็นท์ที่มาแล้วบิวให้สวยแล้ว แต่บวกราคาเพิ่มนะ เราจะราคาที่ต่ำกว่าตลาด แล้วก็ค่อยมาบิวกันตามใบเคลม เพราะเราจะทำใบเคลมไว้ให้หมดแล้ว สติ๊กเกอร์นะครับ เห็นนี้ก็ลอกออกให้นะครับ อ่า พวกอย่างนี้ถ้ารถเป็นประเภทนี้นะ จะเอาหรือไม่เอาก็ได้ ถอดออกได้นะครับ อ่า ก็หลักๆมานะครับ มีตัว Carry Boy ซะเยอะนะ ซะเยอะ ก็ใครที่จะใช้งานประเภทนี้ เอาไปได้เลยนะ ใครไม่ใช้ถอดออกเอาไปขายได้อีกนะครับ รถมาอีกเยอะเลยนะครับ อ่ะ กี่นาทีละ ก็สำหรับใครนะครับ ที่กำลังหารถมือสองนะ ดูคลิปนี้จบแล้วนะ ก็น่าจะเห็นทั้งหมดนะครับ ว่ารถเราประมาณไหนนะครับ แล้วก็เรามีดีอะไรนะครับ ไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ย้ำอีกครั้งหนึ่ง ไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เช็คระยะตามกำหนด ราคาต่ำกว่าตลาดนะ ซื้อสดไม่มีแวต สิ่งพวกนี้ถ้าตัดสินใจจะซื้อรถมือสองแนะนำที่นี่เลยนะครับ อ่ะ ผมติดอยู่ติดกับไบเทคบางนานะครับ ใครที่กำลังอยากจะเข้ามา มาไม่ถูก โทรหาผมหรือแอดหาผมนะครับ บ้านเขียวนะ ผมส่ง location ให้ก็เข้ามา เปิดทุกวันนะครับ ยกเว้นวันหยุดนักขัตฤกษ์ถามว่าวันหยุดนักขัตฤกษ์ได้ไหมได้ แต่พี่ต้องแจ้งผมล่วงหน้าเพื่อที่จะเบิกกุญแจมาให้พี่ๆดูคันนั้นๆนะดูคันนั้นๆ เวลาที่มาที่นี่นะครับ ก็ เวลาที่ เหมาะสมนะที่จะสะดวกต่อพี่และต่อผมแล้วกัน ประมาณ สิบโมงถึงประมาณ สี่โมงนะจะดูรถได้แบบเบิกกุญแจอะไรอย่างนี้ได้สบายนะครับ ก็ติดต่อกันเข้ามานะครับ ก็ก่อนไปนะครับฝากกดไลค์ให้คลิปผมด้วยนะครับ สัก สิบ ไลค์นะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามช่องให้ Big Car RDD ด้วยนะ แล้วอย่าลืมนะครับ กลับไปดูคลิปเก่าๆ ย้อนกลับไปดูได้นะครับ ก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ